สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันเสาร์เนาะให้ผลในช่วงของเดือนธันวาคมนะครับในเรื่องของความรักเนาะ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวดวงมีอะไรอยู่ที่ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมาจากช่องไม่ว่าจะเป็น Vlog เปียการ์ดดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับที่จะทำให้ทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับก็สำหรับในเรื่องของความรักต้องบอกเสมอเลยนะครับเป็นประจำว่า ไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคู่กรณีเนาะสลับกันเอานะครับว่า เคสไหนตรงกับคุณมากที่สุดนะครับอ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับในเรื่องของความรักเนาะขออภัยนิดนึงนะครับนี่มาช้าเนาะแต่เดี๋ยวจะรีบปั่นของสิบสองราศีให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะวันนี้ก็จะกลางเดือนอีกแล้วนะครับ เเจอท่านน้อยๆจังเลยอยากเจอท่านเยอะๆเหมือนกันนะครับแต่โดไม่สามารถเลี้ยงได้นะครับมีทั้งงานหลักงานเสริมแล้วก็อยากทำให้ดีทั้งสองงานนะครับก็โอเคเป็นกำลังใจให้โดด้วยแล้วกันเนาะนะครับอ่ะ รอยต่อกันนะรอยต่อสำหรับคนที่มีคู่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีกรณีกันมานะก็มาดูตรงครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังโดทำ time stamp ให้นะครับเหมือนเดิม <laughs> นะครับก็ รอยต่อของชาววันเสาร์นี่เป็นอะไรที่อืม หลายๆคู่เหมือนเพิ่งจะเพิ่งจะ say bye bye กันไป เออหลายๆคู่เหมือนอยาก say bye bye กันไปแต่มันเหมือนกับว่าไปไปไม่จริง เออเหมือนไปแล้วไปไม่จริง เหมือนคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ไม่ยอมไป หรือเป็นการที่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติเลยอืม ประมาณนั้นเลยอืม แรงมาก <laughs> แรงมากนะครับในบางคู่เนาะเหมือนกับว่าออกสื่อไม่ได้อะในแง่ดีคืออาจจะออกสื่อไม่ได้ไม่ว่าจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งหรือไม่นะแต่มันเหมือนรักครั้งนี้มันออกสื่อไม่ได้ด้วยหลายๆอย่าง มันเหมือนกับว่าอาจจะกระทบในเรื่องของเอ่อ ฐานะเชื้อชาติศาสนาประมาณนั้นอืมกระทบแต่ถามว่า คนที่เป็นคนกลางในเรื่องของการบริหารความสัมพันธ์อืม ไม่ปล่อยนะไม่ปล่อย ไม่ว่าชาววันเสาร์จะเป็นตัวจริงหรือไม่ไม่ปล่อย แต่ไม่ยอมออกสื่อ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ยอมออกสื่อ ประมาณนั้น ภาพรวมความสัมพันธ์ก็เลยมีความรู้สึกว่าในบางคู่เนาะ ในบางคู่โดเห็นเลยว่าบางคนอะ ทนไม่ไหว อยากเปิดตัว เออ ใช้คำว่าอยากเปิดตัว ในอีกมุมหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของการทำตามอำเภอใจ มาก เพราะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติแต่แรก เออ แล้วเหมือนกับว่าเขาจะมีใครอีกคนหนึ่งเพิ่มก็ได้ อืม ในความเป็นผู้ใหญ่ภาพลักษณ์ดี เขากลับมีความสัมพันธ์ที่น่าจะมีอีกบุคคลหนึ่งอยู่ หรือเป็นการที่ หาความสัมพันธ์แทรกได้เรื่อยๆ ประมาณนั้นเลยนะครับ อืม ช่วงต้นเดือนก็ต้องบอกว่ามีเสน่ห์อ่ะ เออ เสน่ห์เป็นพิษเลยแหละนะครับ ทำให้ฝั่ง น่าจะฝั่งชาววันเสาร์ที่ค่อนข้างหนักใจเนาะ เออ หนักใจมากๆนะครับ แล้วเพราะว่าเหมือนกับว่า คนรักน่าจะเป็นคนของ คนของประชาชน เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย The Lovers ขึ้นมาเนาะ คือมันเป็นเพราะว่าของการที่ รักไประแวงไป เพราะเราก็รู้สึกว่า อืม ถ้าเขาเป็นคนที่ฮอตขนาดเนี้ย เบอร์แรงขนาดเนี้ย ในระยะยาวอ่ะ เขาจะ ในครั้งบางครั้งอ่ะ ชาววันเสาร์พยายาม บอกตัวเองนะว่าเขาคงลดให้เราได้สักวันหนึ่งอ่ะ เออ แต่พอถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันก็เหมือนเขาก็ลดไม่ไม่ได้ เข้าใจใช่ไหม เออ ซึ่งถามว่าชาววันเสาร์ก็ไม่เป็นไร ฉันจะใจเย็นตรงเนี้ย ในช่วงกลางเดือนเนาะ ใจเย็นอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้คิดจะไปไหนด้วย ให้โอกาสด้วย อืม เพราะอะไร เพราะถ้าเจอหนักกว่านี้ คนร่วมทุกข์ร่วมสุขมันก็ไม่ใช่คนอื่นไง มันก็คือเขาอะ อืม คนร่วมทุกข์ร่วมสุขทั้งหมดทั้งมวลอะ ผ่านมาถึงจุดเนี้ย มันยังเป็นเขาอยู่ เขายังทำหน้าที่ของเขาได้ดีอยู่ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าชาววันเสาร์ยังอยู่กับเขาเพราะหนึ่ง หน้าที่ความรับผิดชอบเขายังดูแลให้คุณได้ดีอยู่ และลึกๆในใจมันเป็นความผูกพัน มาก มาก แม้ว่าจะมีการแบบ ใช้คำพูดที่ค่อนข้าง หรือเป็นการที่แบบป่าประกาศเลยว่า ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีก ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีก ยังไงก็ตัด อืม รักแค่ไหนก็ตัด แต่มันเป็นการที่สู้ไปบนความขัดแย้งบนตัวเองนะ คือใจหนึ่งก็อยากบายบายเลย แต่อีกใจหนึ่งอะ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม รู้สึกว่า เรามองในหลายๆอย่างที่มันกระทบตามมา อืม มาดูฝั่งแฟนนะ ฝั่งแฟนนี่ต้องบอกก่อนเลยว่า โอ้โห อย่างที่บอกว่า ติดเพื่อนมาก ในแง่ดีคือติดเพื่อน ติดเพื่อน ไม่ค่อยดูแล แล้วมันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้อยากออกสื่อกับชาววันเสาร์ ซึ่งถามว่าเหตุผลที่ชาววันเสาร์ยังอยู่ได้คือ ไม่เป็นไร ไม่ออกสื่อฉันก็โอเค เพราะหน้าที่ความรับผิดชอบก็ยังทำได้ดี ซึ่งถามว่าเคสเนี้ยคือดี ดีจริงๆ แต่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติเลย ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นความสับสนว่าเขาเลือกไม่ได้ เขาเลือกกับคนที่หนึ่งร่วมทุกข์ร่วมสุขมากับเขาตลอด ซึ่งมันก็ไม่ควรเลือกแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ร่วมหัวจมท้ายกันมาตลอด กับคนที่ โดยไม่แน่ใจว่าคนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ของเขาเลยหรือเปล่าที่เขาอะอาจจะพร้อมนำเข้ามาได้ตลอดเวลา ซึ่งถามว่าเขาก็เลือกจุดที่จะไปไม่ได้เพราะในช่วงที่ทุกข์มันมีความรู้สึกว่าในความทุกข์อะ โอ้ต้องบอกตรงๆว่า อีกความสัมพันธ์หนึ่งเนาะ ค่อนข้างทำให้เขารู้สึกว่า เขาทุกข์น้อยกว่าเออต้องบอกแบบนี้เลยไม่รู้ทำไมโดอ่านได้แต่แบบนี้เลย มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเขาทุกข์ได้น้อยกว่าประมาณนั้นเลย โสด สนิทนะครับสำหรับคนโสดเนาะ คนโสดนี้เป็นอะไรที่ อู้ คนโสดช่วงนี้เหมือนนิ่งๆนะ อืม แม้ว่าตัวเองอาจจะเจอรักที่เด็กกว่าอาจจะเจอคนที่เด็กกว่าอืม อาจจะมีโอกาสกินเด็กอืม ใช้คำนี้ได้เลยใช้คำนี้ได้เลย ซึ่งอาจจะเจอในวงเพื่อนหรืออาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องหรืออะไรก็ตามมีการแนะนำอืม แต่ โหคุณคิดหลายเรื่องนะคุณคิดหลายเรื่องเพราะว่าความเข้ากันไม่ใช่สเปคหรืออะไรก็ตามหรือนิสัยบางอย่างที่พอเราเซอร์เวย์เขาจริงๆอ่ะเขาน่าจะมีนิสัยบางอย่างที่หนึ่งเจ้าชู้ มาก อืม แล้วเหมือนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถ้าเปิดตัวไปปั๊บเนี่ยอันตรายอ่ะ อืม อันตรายต่อตัวคุณเอง อันตรายทางเรื่องอะไรหนึ่งชื่อเสียงสองคือ ความความน่านับถือของคุณคุณเป็นคนที่เหมือนช่วงนี้คุณไว้ภาพลักษณ์ตัวเองคุณไม่อยากให้รู้สึกว่า เรื่องอายุมันทำให้เป็นเหตุที่ต้องให้เลิกกับคนคนนี้ซึ่งถามว่าเลิกคุยนะไม่ใช่เลิกคบเลิกคุยเลิกไปต่อเลิกพัฒนาความสัมพันธ์อืม เพราะคุณก็อยากพัฒนากับเขาได้ยาวๆแต่พอเหมือนหักลบกลบหนี้แล้วมันเหมือน ยังไม่ใช่ยังไม่สุดเพราะลึกๆคุณและเขาอะต้องการอะไรบางอย่างเหมือนกัน อืมคือคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขจริงๆแม้ว่า สภาพแวดล้อมไม่เอื้อนะอืม ซึ่งถามว่าการไปต่อถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่คนนี้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆอ่ะเขาก็เขาก็ไม่ได้หมายกับการที่คุณจะรับเข้ามาหรือไม่รับเข้ามาแต่เขาบอกเลยว่า มันเหมือนกับว่าฝั่งเขาว่าค่อนข้างหนักใจนะหนักใจจริงๆกับการที่แบบว่าจะไปต่อกับคุณไม่ไปต่อกับคุณหรืออะไรก็ตาม โสดที่มีคนเก่าโสดที่มีคนเก่านี่ต้องบอกก่อนว่า เออ โสดที่มีคนเก่านี่เป็นอะไรที่ จริงๆอ่ะ คุณอาจจะรู้จาก เพื่อน บอกต่อเพื่อน แล้วเหมือนคุณก็รับรู้ด้วยกัน หนึ่งเขาอาจจะมีคนใหม่ไปแล้วอืม หรือเขายังคิดถึงความสัมพันธ์เดิมๆคิดถึงอะไรเดิมๆที่คุณกับเขาเคยมีอดีตร่วมกัน อืม ทำให้เขาชั่งอกชั่งใจในการกลับมาหาคุณมากเลยเหลือเกิน ซึ่งถามว่าคุณก็พยายามพูดพูดกับคนที่รู้จักเราแล้วเรารู้สึกว่าเราปรึกษาได้นะว่าแบบจะรับมาดีไหม จะรับกลับมาดีไหมอืม ลึกๆเราก็คิดถึงแต่ในเมื่อเราเราเป็นคนที่เทตรงนะ ธรรมชาติของชาววันเสาร์ลึกๆเป็นคนใจดำนะถ้าไม่เอาคือไม่เอาเลยอืม บทใจดำคือใจดำเลย เก่าก็เก่าใหม่ก็ใหม่ไม่สนใจ อืม ถือว่าเสมอกัน อืม ถ้ารู้สึกว่าหลายๆอย่างมันดูไม่แฟร์มันดูมันดูไม่เข้าท่ากับการกลับมาคุณก็ไม่เอาคุณไม่รับ คุณไม่รับกับอะไรแบบนี้อยู่แล้ว โดยธรรมชาตินะอืมซึ่งหน้าไพ่ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างชัดว่าคุณจะทำอะไรที่ ตรงไปตรงมาบ้างล่ะเออจะไม่แบบลูกล่อลูกชนกับกับคนที่คุณเพิ่งเทไปหรือเขาเพิ่งเทคุณไปก็ตาม คุณจะไม่รับกลับเข้ามา บางทีก็ขอบ่นถึงบ้างแหละอืมถึงจะขอบ่นถึงบ้างในมุมของคุณก็เถอะอืม ประมาณนั้น ไพ่ Oracle สี่ใบนะอยากบอกอะไรบ้างนะครับ Vulnerability เก็บจุดอ่อนของตัวเองไว้ดีแล้วครับดีแล้ว การแสดงความเปราะบางคือเข้าใจว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องแค่เข้มแข็งตลอดเวลานะแต่การแสดงจุดอ่อนให้เราเห็นว่าหนึ่งในสำหรับคนที่มีคู่เนาะ การแสดงออกว่าเรารู้สึกว่า เราไม่โอเคกับความสัมพันธ์อะแต่ในขณะเดียวกันหน้าที่ความรับผิดชอบยังดีอยู่ ถ้ารู้สึกว่าหักลบกลบหนี้แล้วมันไปต่อกันได้ก็ไปต่อครับอืม แต่ถ้ารู้สึกว่าช้ำตลอดเวลาเนาะ และยิ่งมีความอีกความสัมพันธ์หนึ่งด้วย ถามตัวเองดีๆนะ ว่าจะให้มันเป็นระเบิดปรมาณูสำหรับคุณหรือเปล่า เก็บมากๆคุณก็ระเบิดได้เหมือนกันอืม อยู่บนความ ความสบายใจของคุณเลยอ่ะเออสำหรับคนมีคู่คนโสดเนาะคนโสดนี่ต้องบอกก่อนว่าอืม คนโสดเนี่ย มันเหมือนกับว่าการที่คุณจะ อยู่ในความสัมพันธ์ใดก็ตามเนาะถ้าคุณมีความรู้สึกว่าการที่ เขาไม่ได้ถนอมน้ำใจหรือไม่รู้สึกว่าพร้อมที่จะทำให้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเนาะหรือเป็นการที่ชัดเจนกับเรามากพอ มันอาจจะกระเทือนถึงจุดอ่อนในบางอย่างทางจิตใจคุณได้ หรือทางความรู้สึกคุณได้ แต่ถ้าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้ คุณก็จะสบายยาวๆนะ อืม บอกแค่นี้นะครับ Hope and happiness Hope and happiness นี่ต้องบอกก่อนว่าคาดหวังในเรื่องของความสุขให้เยอะๆ ถ้าคนนี้ยังไม่ใช่สำหรับคนโสดนะ ถ้าคนนี้ยังไม่ใช่ คนถัดไปมี <laughs> คนถัดไปมี อืม รอคุณอยู่ อืม นานหน่อยแต่มา อืม แต่ถ้าเลือกกับการที่ความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวรับเข้ามา คุ้มกันหรือเปล่า ถามตัวเองดีๆ สำหรับคนมีคู่อ่ะ การคาดหวังอะไรเรื่องของชีวิตคู่เนาะ ในเมื่อมันไปต่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะมองหาความสุขของมันให้เจอนะ อืม โดยไม่จัดนะว่าคุณเป็นตัวจริงหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าความสัมพันธ์คุณไม่เปิดเผย ขอให้รู้ไว้นะครับว่า ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าการให้คุณค่าตัวเองแล้ว มันสบายใจ มันมีความสุข ความสุขไปมากกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ย มีความสุขเถอะ อืม แต่ถ้าคุณ ไม่รู้ว่าการทู่ซี้ไปกับเขา หรือการที่แบบขอรักแบบไม่ไม่แสดงออกอะไรเงี้ย แม้ว่าจะไม่ได้มีอีกบุคคลหนึ่งนะในความสัมพันธ์ แต่ถ้าเป็นการที่รักนะแต่ไม่แสดงออกแล้วมันทำให้คุณมีความสุขอยู่ไปเลย อืม แล้วอยู่ในความสุขที่มันระยะยาว เพราะว่ามันยังมีความรักที่ดีอยู่ Keep your dream alive เนาะ อยากให้เชื่อมั่นทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย อยากให้เชื่อมั่นในเรื่องของความรักว่าตัวเองยังพอที่จะเจอความรักที่ดีได้บ้าง อืม ประมาณนั้นนะครับ Infinity Blessing ให้บางอย่างทำงาน ให้ความรู้สึกในเรื่องของการที่ปล่อยไม่เอามาเป็นตัวที่ทำให้รู้สึกว่าเราเราไม่คาดหวังในเรื่องของความรักอะเออ จริงๆการคาดหวังในเรื่องของความรักนี่ดูมองว่าทุกคนคาดหวังได้นะ ทุกคนมีสิทธิ์เจอความรักที่ดีอะเออ เพียงแต่ว่าคุณจะให้เวลามันทำงานหรือเปล่าตอนนั้นเอง บางคนรีบ รีบก็ไปบน รีบก็ไปมู รีบก็บางทีอปัด Tinder อย่างเงี้ย คือโดไม่ได้ไม่กับการที่แบบว่าคุณจะทำอะไรให้คุณเจอแฟนเร็วขึ้นนะ แต่ที่กำลังจะบอกคือ จังหวะทุกคนมีจังหวะชีวิต อืม นั่นแหละแค่การเริ่มที่ทำให้คุณเจอเร็วขึ้น เข้าใจใช่ไหมครับ คือการอย่างที่โดบอกอะจะไปมู จะไปปัด Tinder จะไปเล่นแอปหาคู่หรืออะไรก็ตามเนาะ ไม่ได้ห้ามเลย คุณมีวิจารณญาณในการสแกนคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า จังหวะชีวิตมันจะทำงานของคุณก็ต่อเมื่อคุณสแกนแล้วว่ามันใช่ และสภาพแวดล้อมณตอนนั้น สแกนแล้วว่าใช่ อันนั้นนะคือให้จังหวะชีวิตทำงานบ้าง ที่กำลังจะบอกคือให้จังหวะชีวิตทำงานบ้าง เล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ อืม แต่ขาหนึ่งอยากให้อยากให้รู้ไว้ว่าขอให้จังหวะชีวิตมันทำงานด้วยนะครับ ด้วยรู้สึกว่า เฮ้ยฉันพร้อมจะมี หรือคนที่เข้ามาจีบคุณตอนนี้ณณตอนนั้นก็ได้นะที่แบบว่า เขาพร้อม ฉันพร้อมจะให้รับเขาเข้ามาละประมาณนั้นเลยนะครับแล้วมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันจะแมทแมทกันพอดี ไม่ใช่แค่แมทในเรื่องการหาคู่เข้าใจเนาะประมาณนั้นเลยขอบคุณมากนะครับสำหรับชาววันเสาร์เนาะก็มีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของความรักนะครับก็มีพลังงานของชาวธาตุใดบ้างเนาะเมื่อกี้ต้องขออภัยชาววันศุกร์ด้วยนะพอดีลืมนะครับแต่สำหรับในเรื่องของความรักของชาววันเสาร์นี่ต้องบอกก่อนว่ามีพลังงานของชาวธาตุใดบ้างชาววันจันทร์ชาวมีนชาวมิถุนนะครับชาวเมษชาวพฤษภชาวโอ้ชาวมิถุนชัดมากเลยแล้วก็ชาวตุลนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับชาววันเสาร์เนาะก็มีความสุขมากๆโชคดีในเรื่องของความรักนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ